เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอ้อมก็อยู่กับพี่อู๋ค่ะสวัสดีพี่อู๋นะคัะ
ครับ คร บ สวัสดีครับผม ตัวนี้ก็คือตัว accessory ชิ้นหนึ่งในรถยนต์ Kia Carnival ตัวนี้บอกเลยว่าอันนี้เป็นไฟ แท้ มีตั้งแต่ไฟแท้แล้วก็มีรูปแบบของไฟเพิ่มฟังก์ชัน ตัวบนตรงนี้ก็คือมันคือ
ค่ะ
เรียกชื่อว่าตัวนี้ Black Onyx
Black Onyx
Black Onyx ใช่ครับผม
ค่ะ
Black Onyx ถูกออกแบบมาจากทางเราก็คือ scd autoseats เป็นผู้ออกแบบนะครับออกแบบร่วมกับทางร้านของอุปกรณ์ของแต่งจากทางเกาหลี
อือฮึ ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการที่ไม่ไปรบกวนในระบบรถยนต์ของตัวเดิมๆของเขา
อา
ตัวเนี้ยต้องบอกก่อน ในชื่อของ Black Onyx ตัวนี้ก็คือตัวโคมเนี่ยดูออกแบบมาให้เป็นสีดำแล้วก็ฟังก์ชันการทำงานของตัวเนี้ยโดยปกติครับรถของเกียร์ที่ขายในปัจจุบันขายในบ้านเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ตรงกลางจะไม่มีไฟ
อ๋อ
นะครับจะมีไฟเพียงแค่ซ้ายและขวา
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ ตัวรถ Carnival ที่ขายในบ้านเราเนี่ยจะไม่มีระบบไฟเลี้ยวด้านบน
อือฮึ อ๋อจะเป็นไฟเลี้ยวด้านล่างค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ซึ่งเราทางเรามองเห็นว่าเรื่องนี้มีความปลอดภัย
อือฮึ
เราก็เลยมองว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย เราก็เลยคุยแล้วก็พัฒนาและออกแบบขึ้นมาก็จะมีระบบไฟเลี้ยวต่างๆนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวขึ้น
ค่ะ เป็นไฟวิ่งใช่ไหมคะไฟเลี้ยว่ซ้ายขวา
ใช ใช่ สำหรับตัวต่อมานี่ก็คือตัวงานไฟโคมเดิมนะครับโคมเดิม
ค่ะ
ของลูกค้าเอามาเพิ่มฟังก์ชันได้
อือฮึ ได้
นะครับก็โดยปกติเหมือนที่บอกครับ
อะฮะ
ตรงกลางเนี่ยไม่มีไฟนะครับ ซ้ายขวามีแค่ไฟเป็นดวงอยู่ข้างใน
อือฮึ
อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เราทำก็คือ ตัวนี้จะเป็นเม็ดทับทิมอยู่ข้างในเป็นเม็ดทับทิมเมทัลลิกข้างใน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งโดยปกติก็ต้องเรียนตามตรงครับ คืองานเกาหลีก็เป็นแบบนี้แบบของเราเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเราต้องเข้าใจสถานการณ์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของราคาสินค้าเรื่องอะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้าเราไปเบิกโคมใหม่ราคามันสู
ค่ะ
ง แต่ว่าอันนี้เราก็คือช่วยลูกค้าในการตัดสินใจให้มันดูรู้สึกแบบ เราจะได้ความปลอดภัยนะ
อือฮึ
แต่มันง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราเพิ่มระบบตัวเม็ดทับทิมเข้าไป
อือฮึ
ให้ใกล้เคียงกับตัวไฟ ตัวจากที่นั่งที่เป็นของตัวแท้ๆที่ของเกาหลีเขาเลยแต่ราคาย่อมเยาลง
ค่ะ
โดยตัวนี้เราก็จะเพิ่มระบบ ไฟเลี้ยวเข้าไป
คะ
รวมถึงพวกไฟเบรกเนี้ยครับก็จะออกมาค่อนข้างชัด
อือฮึ
นี่อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือไฟเกาหลี
อะฮะ
ที่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นไฟ7ที่นั่งนะครับเนี่ยเราจะเห็นเม็ดทับทิมของเขาที่อยู่ด้านในทั้งหมดนะครับ อันนี้โคมเดิมอะไรอันนี้นี่คือโคมที่เบิกมาเป็น
อือฮึ
part อะไหล่
อ๋อ
เป็น part อะไหล่เลยบอกก่อนอันนี้ก็คือลูกค้าเหมือนซื้อโคมใหม่เลย โคมเก่าเก็บไว้ที่บ้าน
ค่ะ อะฮะ
อันนี้คือโคมใหม่ที่เรายัดเข้าไป แต่สิ่งที่เรา
ฮะ
มองเห็นความสำคัญแน่นอน เราก็มาเพิ่มระบบของตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างในนะครับให้ชัดเจนมากขึ้น
อา ค่ะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือลูกค้าได้ไปเนี่ย ลูกค้าแค่ได้โคมใหม่ไปเลย
ค่ะ
เป็นของแท้เบิกมาเรามาเพิ่มระบบ
ค่ะ อือฮึ
เพื่อมันให้เพิ่มความปลอดภัยสำหรับการใช้งานที่อยู่บ้านเรา
อ๋อ
ตัวต่อมาอันนี้เป็นตัวยอดฮิตเลย คือตัวนี้บอกเลยว่าราคา ย่อมเยาวมาก
ค่ะ
ย่อมเยาวแล้วก็ใช้งานได้มีประสิทธิภาพมาก เป็นไฟที่เอาไฟโคมเดิมของลูกค้านะครับ มาเพิ่มระบบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการสลับของเรามีหลายแบบครับคือลูกค้าจะเอารถมาจอดให้เราทำ
อือฮึ ค่ะอือ
ก็ได้ก็คือใช้โคมลูกค้าปัจจุบัน หรือ
อ๋อ
ลูกค้าต่างจังหวัดต้องการแบบ เร็วๆรีบๆใช้เวลาแบบสั้นๆ
ค่ะ
มาพี่มาเปลี่ยนเลยน้องมีของเปลี่ยนไหมเรามีครับเพราะเราเบิกโคมเหมือนที่เราแจ้งไว้ตอนแรกครับว่าเราเบิกโคมที่ศูนย์
อือฮึ ค่ะ
แล้วเราก็มาทำฟังก์ชันรอ
อา
ลูกค้าแค่มาสลับโคมกับเรา
ค่ะ
มันจะทำให้ในการเปลี่ยนเร็วขึ้น งานไฟของเราหนึ่งเราได้รับข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ อือฮึ
ก่อนที่จะมาทำแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเรามีรถของเราเองไว้สำหรับลอง
อือ
test ระบบ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับงานที่ร้าน scd autoseats นะครับก็คืองานทุกชิ้นเราเป็นการรับประกัน มีปัญหาเราดูว่าปัญหามันเกิดจากตรงส่วนไหน เราเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
ทันทีแน่นอนครับสำหรับ
ค่ะ
Hyundai Staria ตัวนี้เราก็มีเหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจไปทางร้านเราเนี่ยก็มีทำตัวเพิ่มระบบทั้งหมด
อา มีด้านล่างค่ะก็จะมีในส่วนของบันไดข้างต่างๆมากมายซึ่งมีหลายเวอร์ชันมากๆเลยได้ค่ะ
คือบันไดตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับเป็นบันไดของรุ่นของ
ค่ะ
Carnival เขา
ค่ะ
แบบแรกเนี่ยเราต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เรานำเข้าตรงมาจากเกาหลีเลย ของงานทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นชิ้นตัวนี้ชิ้นตัวนี้และชิ้นตัวนี้ครับทุกชิ้นเนี่ยบอกก่อนเลยว่ามีความแข็งแรงคงทนแล้วก็การเจาะรถเนี่ยตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยไม่มี
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ตำแหน่งการยึดของตัวอุปกรณ์บันไดตัวนี้ครับบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีการยึดฝั่งละ 4 จุด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทางตัวรถของ
ค่ะ
Kia Carnival รุ่นใหม่ปัจจุบันนะครับ
อือฮึ
เขามีตำแหน่งให้ยึดอยู่แล้ว นะครับ
อ๋อเป็นตำแหน่งเดิมไม่ได้เจาะตัวรถเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ